สวัสดีค่ะ แจงค่ะ JNG Makeup ค่ะ แจงเป็นช่างแต่งหน้าทำผมค่ะ มีประสบการณ์ด้านนี้มามากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ในด้านงานของแจงนะคะ แจงก็จะเริ่มดูแลลูกค้าตั้งแต่รับเป็นที่ปรึกษารับออกแบบว่าเมคอัพแล้วก็ทรงผมในงานนั้นๆ ที่ลูกค้าต้องการต้องการแบบไหน และเราก็จะออกแบบให้ตรงโจทย์ให้ตรงใจลูกค้ามากที่สุดค่ะ ในอดีตค่ะ แจงเคยเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็เคยเป็นเลขานุการผู้บริหาร ด้วยประสบการณ์ด้านแฟชั่น แจงจึงออกมาทำงานนี้ เพราะคิดว่าด้วยสไตล์และลักษณะของการทำงานของแจงนั้นจะต้องตอบโจทย์ แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างจากงานทั่วๆไปค่ะ และตอนนี้แจงก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์และเมคอัพของ กิฟฟารีน ไทยแลนด์ สำหรับคนที่สนใจอยากจะให้แจงดูแลนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ แจงยินดีให้คำแนะนำโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ทุกเรื่องความสวยความงามสามารถคุยกันได้เหมือนเพื่อนสนิทที่รู้ใจค่ะ